สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เรามาเรียนรู้วิธีการใช้ตัว pointer แล้วก็เปรียบเทียบกับตัว array กันนะครับ โดยผมจะสาธิตวิธีการเขียนฟังก์ชันพื้นฐานที่เกี่ยวกับ string ให้ดูนะครับ โดยใช้ตัว pointer กับ array เริ่มต้นมานะครับ ผมก็ include ตัว standard ไอ โอ เข้ามานะครับ จากนั้นก็เขียนตัว main ขึ้นมา อ่าแล้วก็สมมุตินะครับผมต้องการเขียนฟังก์ชันเพื่อที่จะแปลงนะครับตัวอักษรตัวแรกของ string เนี่ยให้เป็นตัวใหญ่ ผมก็สามารถเขียนฟังก์ชันแบบนี้ได้นะครับ strcap ย่อมาจาก capitalize แล้วกันนะครับ แล้วก็ผ่านเป็นตัว array เข้ามาแบบนี้นะครับ array ของ character อ่าลองดูนะครับ งั้นผมก็สามารถเขียนนี้เลยง่ายๆนะครับ ก็บอกว่าตัวอักษรตัวแรกนะครับ ให้เป็นตัวใหญ่นะครับ ผมก็บอกว่า to upper ของ เอส ศูนย์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ to upper ตัวนี้นะครับ ก็ไป include ตัว c type นะครับ เข้ามาได้แบบนี้นะครับ ถ้าจะเขียนให้ดีผมก็ cast ตัวนี้นะครับ ให้เป็น character ก็ได้ เพราะ to upper จะส่งค่ากลับมาเป็น integer นะครับ เห็นไหมครับ พอเราเลื่อนไปตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่า value of type integer may not fit into the receiver นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็กด alternate enter ได้นะครับ แล้วก็บอกให้ cast เป็นตัว character นะ แบบนี้ แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าผมมี string แบบนี้แล้วกันนะครับ ผมก็บอกว่า character สมมติว่าตั้งชื่อ ชื่อตรงนี้นะครับ a ตรงนี้กับ s ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะครับ ผมบอกว่าตัวนี้นะครับ เท่ากับตัว mango แบบนี้แล้วกัน แล้วตรงนี้นะครับ ผมก็ strcap แล้วก็ผ่านตัว array เข้าไปนะครับ แบบนี้ แล้วพอได้เสร็จปุ๊บ ผมก็สั่งพิมพ์ตัวนี้นะครับ a เท่ากับดูนะครับ สมมุติว่าโค้ดง่ายๆเลยนะครับ สั่งรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัว a ก็จะเป็น mango นะครับทั้งที่ตอนแรกนะครับ ตัวแรกของเรานะครับเป็น m ตัวเล็ก แต่พอรันเสร็จก็จะเป็น m ตัวใหญ่ เพราะเราบอกว่าตัว character นะครับ ตัวแรกนะครับ ของตัว array เนี่ยให้เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วเขียนแบบนี้ หรือว่าเราจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ สมมุติว่าอีกอันหนึ่งเป็น cap สองเนี่ย ตรงนี้นะครับ ผมจะเขียนแบบนี้ ว่าตรงนี้นะครับ ส่วนหัวของฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ แต่ข้างในนะครับ ผมบอกว่าเป็นตัว pointer แบบนี้นะครับ ลองดูตัวนี้นะครับ ตอนที่เราผ่านค่าตัว character array เข้ามาใช่ไหมครับ ตอนเราเขียนแบบบรรทัดที่ สิบสี่ เนี่ย ตัว A ตัวนี้จะหมายถึงตัว address นะครับ ที่เก็บค่าตัวแรกนะครับ เน้นนะครับ เก็บค่าตัวแรกก็คือตัว m เนี่ย ผ่านเข้ามาให้กับตัวรับนะครับ ตัวรับเราจะเขียนเป็นแบบนี้ หรือว่าจะเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ในแง่นี้ เพราะตัวนี้นะครับ มันก็บอกว่าเป็นตัว character pointer นะครับ คือ pointer ที่ชี้ไปยังตัวแปรแบบ character ซึ่งตัวนี้ก็จะรับค่าเป็นตัว address เข้ามานั่นเองนะครับ พอรับเป็น address เข้ามาแล้วก็ dereference ตัวนี้นะครับ ก็คือเราก็จะเป็นการเอาค่านะครับที่อยู่ใน address ตัวนั้นนะครับ โดยที่ตรงนี้ก็บอกค่าใน address นะครับ พอ dereference มาเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่แล้วก็เก็บค่าเข้าไป เพราะฉะนั้นตอนเราเขียนโค้ดแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ผมเป็นเปลี่ยนเป็นเบอร์สองนะครับ แบบนี้สั่งรัน เห็นไหมครับ ค่า a ก็เป็น mango อยู่ดี บอกแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะเขียนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วตอนที่ C compiler แปลงนะครับ ตัวพวก array ของ character นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็คือการผ่าน address ตัวแรกเข้ามา มันก็จะถูกแปลงเป็น pointer อยู่ดี ดูนะครับ ผมสั่งรันคำตอบเหมือนกันนะครับ งั้นถ้าเราอยากจะศึกษารายละเอียดนะครับ เราก็ทำแบบนี้เลยนะครับ บอกว่าตัว address นะครับของตัว A เนี่ย อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ผมก็พิมพ์แบบนี้เฉยๆนะครับ ดูนะฮะ แล้วพอเข้ามานะครับ ผมสามารถสั่งพิมพ์ address นะครับของตัว s นะครับ ให้ดูว่ามีความเหมือนความต่างยังไงนะครับ ผมก็บอกตัว s ตัวนี้ คือถ้าเราอ้างแบบนี้นะครับ หมายถึงตัว address นะครับ ตัวนี้เนี่ย address ที่เก็บค่าตัวแรกนะครับ ของค่าที่ผ่านเข้ามาลองดูนะครับ ถ้าผมรันอันนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมเขียนว่า address ใส่ตัว A เข้าไปด้วยดีกว่านะครับ สั่งรันนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนที่เรารันโปรแกรมนี้มานะฮะบรรทัดที่ สิบห้า นะครับ ก็จะพิมพ์ address ของ A ก็คือตรงนี้นะครับจำตัวเลข บี หกห้าศูนย์ ละกันนะครับ บี หกห้าศูนย์ ผ่านเข้ามานะครับ ตัว S เนี่ย บรรทัดที่ เก้า นะครับ พอพิมพ์เก้าออกมา เห็นไหมครับ ตัว S ตัวนี้นะครับของเราเนี่ยก็ชี้ไปที่เดียวกับ A ก็คือ บี หกห้าศูนย์ งั้นตอนที่เราผ่านค่าเข้ามาแล้วตัวรับเป็น array หรือเป็น pointer เนี่ย มันก็คือการผ่านตัว address value เข้ามา เพราะฉะนั้นพอเราได้แบบนี้นะครับ ที่ address ตัวนี้นะครับ ถ้าเรา dereference นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ตรงนี้ให้ดูกันนะครับ ถ้าเรา dereference นะครับ ก็คือดอกจัน s นะครับ จะเป็นตัว character string เนี่ย เราก็พิมพ์ออกมาดูได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับตัวนี้นะฮะ เอส ศูนย์ ตัวแรกนะครับ คือความหมายเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเราจะอ้างโดยใช้วิธีของ array หรือว่าตัว pointer ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ สั่งรันดู เห็นไหมครับ ถ้าเรา dereference นะครับ s ตัวแรกก็ได้เป็น m นะครับ แล้วก็ถ้าอ้างแบบ array ก็ m เหมือนกัน แล้วพอบรรทัดที่ สิบสอง เราเปลี่ยนค่านะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้คือเน้นคือตัวแรกเนี่ย เราก็จะได้ตัว m นะครับ mango ตรงนี้จากตัวเล็กก็จะเป็นตัวใหญ่ และอย่าลืมนะครับ อันนี้เราผ่านตัว address เข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไปแก้ค่าอะไรนะครับ ข้างในในนี้เนี่ย พอตัวนี้นะครับบรรทัดที่ สิบแปด รันเสร็จนะครับ ค่า a นะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นพอเราพิมพ์ออกมา เราก็จะได้ตัว mango ตรงนี้ที่เป็นตัว m ตัวใหญ่นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัว array กับ pointer นะครับคราวนี้มาดูอีกสักตัว สอง ตัวนะครับ ถ้าผมต้องการเขียนตัวโค้ดเพื่อหาความยาวของ string นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้ว แต่ผมต้องการเขียนให้ดูเองนะครับ ว่าโค้ดคุณจะเป็นยังไงนะครับ ตัวพวกนี้จะส่งค่ากลับมาเป็น size t นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็คือเหมือนกับตัว unsigned integer อะไรทำนองนั้นนะครับ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัว compiler นะครับ แต่ปกติแล้วก็เขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมตั้งชื่อของผมเองแล้วกันนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ผ่านค่ามานะครับ เป็นตัว pointer ที่ชี้ไปยังตัวแปรแบบ character แบบนี้ บอกแล้วจะเขียนแบบนี้หรือว่าเขียนเป็นแบบ array ว่าเป็นตัว s แล้วก็ตัวมีวงเล็บสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการเขียนนะครับ หาความยาวนี่เขียนได้หลายแบบมากนะครับ ผมอาจจะตั้งว่า size t ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับ ผมก็ใช้ loop ก็ได้นะครับว่า i เริ่มต้นเท่ากับ ศูนย์ นะครับ แล้วก็เช็คค่านะครับเงื่อนไขของ s แบบนี้นะครับ แล้วผมก็บอกว่าให้ i บวกบวกแบบนี้นะครับ แล้วค่าข้างในก็บอกว่าปรับค่า pointer ขึ้นทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้นะครับคำตอบของเราก็คือการ return ตัว i กลับไปนั่นเองก็จะได้เป็นความยาวนะครับ ตัวดอกจัน s ตัวนี้นะครับจริงแล้วถ้าเขียนให้เต็มนะครับ ผมจะเขียนแบบนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วก็คือเงื่อนไขมันเหมือนกันตรงไม่เท่ากับ backslash zero เนี่ยไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับแต่อันนี้คงไว้ให้ดูแล้วกันนะครับคราวนี้นะครับผมก็มาเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ พิมพ์ตัว length นะครับ เท่ากับลองดูนะครับแล้วจริงๆแล้วตรงนี้ผมเปลี่ยน format specifier นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เข้ากับ size นะครับ ก็คือใช้ z อยู่แบบนี้อ่านะครับ พอได้แบบนี้ผมก็สั่งรันเลยนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็บอกความยาวเท่ากับ ห้า ก็คือการนับ mango นั่นเอง อันนี้ก็คือการใช้ประโยชน์ของตัว pointer นะครับ แล้วพอ loop ครั้งที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเพิ่มตัว pointer นะครับ ให้ชี้ไปที่ตัวอักษรตัวถัดๆไปนะครับเพราะฉะนั้นตัว s ครั้งแรกก็ชี้มาที่ตัว m นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็ชี้ไปที่ตัว a เพราะฉะนั้นมันก็วนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอ backslash zero นะครับ ก็ถือเป็นการจบ array เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ return ค่า i ตัวนี้ ซึ่งค่า i ตัวนี้ก็คือความยาวของตัวอักษรนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการเขียนนะครับ หากผมต้องการเขียนฟังก์ชันที่จะแปลงตัวอักษรทุกตัวที่อยู่ใน array นะครับ ให้เป็นตัวใหญ่นะครับ ผมก็เขียนแบบนี้ได้นะครับ สมมติว่า str upper ละกัน character นะครับ ผ่านเข้ามาบอกแล้วนะครับ จะเขียนเป็นดอกจัน s หรือว่า s แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตัว bracket แบบ array ก็ได้นะครับ งั้นตรงนี้นะครับวิธีการแปลงนะครับก็ไม่ยากนะครับ ผมจะเขียนเวอร์ชันแบบ array ให้ดูก่อนละกันนะครับ ผมก็เขียนแบบนี้ได้ก็คือใช้ตัว loop นะครับ loop ทุกตัวนะครับ เราก็เขียนแบบนี้เนี่ย ตัว length ของ string นะครับ เราก็ไป include ตัวนี้มา ตัว string dot h นะฮะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็บอกว่า s ที่ index i นะครับ เท่ากับ to upper ของ s ที่ index i แบบนี้ใช่ไหมฮะ cast เป็น character ไปนะครับ พอทำอย่างนี้ได้นะครับ พอจบฟังก์ชันนี้ตัว string ตัวนี้นะครับที่ผ่านเข้ามาก็จะเป็นตัวใหญ่นะฮะขั้นนี้นะครับ เราก็มาเรียกตรงนี้ดูได้นะครับ str upper ของ a แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สั่งพิมพ์นะครับ ค่า upper นะครับ จะเท่ากับแบบนี้อลองดูนะครับ เดี๋ยวส่วนตัวอื่นผมคอมเมนต์ไปดีกว่าอ่าแล้วผมรันดูนะฮะ เห็นไหมครับ คราวนี้ทุกตัวจะเป็นตัวใหญ่หมดนะครับ แบบนี้คือวิธีการเขียนแบบสไตล์ที่เป็นตัวใช้ตัว array นะครับ แต่ถ้าผมจะเขียนเป็น pointer ผมก็เขียนได้นะครับ สมมติว่าเป็น string upper สอง นะครับ แบบนี้เนี่ย ดูนะครับ ถ้าแบบนี้ผมก็สามารถเขียนเป็นในลักษณะของตัว pointer ก็เขียนเป็นตัว loop เหมือนกันนะครับ แต่ loop ตรงนี้เนี่ยผมบอกว่าใช้ความสามารถของ pointer เนี่ยจริงๆแล้วผมก็เขียนเป็นดอกจันแล้วก็ตัว s นะครับ แล้วจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยบอกว่าเป็น s บวกบวกก็ได้ จริงๆแล้วตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมี อ่าดูนะครับ แบบนี้แล้วผมบอกว่าตัว s พวกนี้นะครับ เท่ากับตัว to upper ของตัว s แบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนแบบนี้ได้นะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นเบอร์สองนะครับ ถ้าทำงานถูกต้องมันต้องเป็น mango ตัวใหญ่หมด สั่ง run เห็นไหมครับ ก็ได้ เพราะในที่นี้เราต้องการบวกตัว pointer ที่ชี้ไปยัง character แต่ละตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ครั้งแรกนะครับ ตัว character pointer อันนี้ก็ชี้มาที่ตัว m นะครับ แล้วเราก็ dereference นะครับ ก็คือตัวเนี้ย dereference แล้วเอาค่าก็คือแปลงตัว m เล็กเป็น m ใหญ่แล้วเก็บเข้ามา แล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งดอกจัน s ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือทำตราบใดที่ตัวนี้ยังไม่เท่ากับ backslash zero นั่นเองนะมาแล้วตรงนี้นะครับ ท่อนนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะดูแบบเวอร์ชันสั้นๆ ก็เขียนแค่นี้เอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการเขียนโปรแกรมเพื่อทำการเปรียบเทียบการทำงานของ pointer กับ array ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ